ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ตำบลช่อแฮอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ขอเชิญชวนท่านสาธุชน ได้ร่วมสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เพื่อต้องการ ปลดทุกข์ ปลดโศกปลดโรคปลดภัย ปลด การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ด้วยการมาสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ของการสร้างห้องน้ำห้องสุขาพระภิกษุสามเณร ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงและห้องน้ำผู้พิการ เพื่อรองรับสาธุชนที่เดินทางเข้าสู่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ซึ่งณสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ในการที่ดำเนินการก่อสร้าง ห้องสุขา รูปแบบใหม่ นะ modern style new normal ต่างๆในช่วงของโควิดนี้ซึ่งห้องน้ำในอาคารห้องน้ำนี้ มี ความ กว้างแปดเมตรห้าสิบ ยาว สิบแปดเมตรนะก็จะมีทั้งห้องน้ำของพระภิกษุสามเณร ห้องน้ำของนะ ผู้หญิงผู้ชายนะแล้วก็โถฉี่มีอ่างล้างหน้ามีต่างๆนะบริเวณตรงนี้นะซึ่งเป็นสถานที่ที่ญาติโยมทั้งหลายนิยมมาใช้บริการกันเป็นจำนวนมากนะที่เห็นด้านหลังนี้คือห้องน้ำเก่าที่สร้างมาแล้วนะสามสิบกว่าปี นะก็นะทรุดโทรมไปตามกาลตามเวลา นะนั้นวันนี้ก็นะทีมงานช่างก็ได้เข้ามานะปรับรื้อถอนนะห้องน้ำเก่านะที่ทรุดโทรมไปแล้วแล้วจะทำการสร้างใหม่นะขึ้นมาก็แบบแปลนทุกอย่างก็นะเขียนแบบไปเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็นะได้ดำเนินการที่ลงมือทำกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคาดว่านะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าหก เดือนถึงจะสำเร็จ นะก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทุกท่านนะได้ร่วมสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่จากสิ่งที่เราทำอันสิ่งสูงสุดมาแล้วนะฮะก็ทำในสิ่งที่คิดว่าต่ำสุดเป็นที่นะ ปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยเป็นที่กำจัดออกไปซึ่งความทุกข์ความยากความไม่สบายกายไม่สบายใจก็คือความปลดหนักปลดเบา นะก็นะเป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะได้มาร่วมกันสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยการมาสร้างห้องน้ำห้องสุขาทั้งห้องน้ำของพระภิกษุสามเณร ห้องน้ำของอุบาสกอุบาสิกาผู้หญิงผู้ชายและห้องน้ำผู้พิการ นะผู้สูงอายุนะผู้เฒ่าผู้แก่นะเด็กสตรีนะผู้ตั้งครรภ์นะก็จะทำให้ดีมากยิ่งขึ้นตั้งใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ล้านบาทนะจึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนได้ทำบุญกัน ผ่านช่องทางบัญชีธนาคารของวัดพระธาตุช่อแฮ นะหรือสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งโชว์ไว้แล้วที่หน้าจอนะฮะคลิปนี้นะก็ขอเชิญชวน ทุกท่านได้ร่วม สร้างห้องน้ำกัน เพื่อเป็นที่ปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยกันได้อานิสงส์จะไปที่ไหนอย่างไรก็เราก็จะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง จะมีแต่ความสวัสดีมีโชคมีชัยนะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ต้องมารังควานนะก็จะได้นะปลดอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะก็ขอทุกท่านที่ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันด้วยการสร้างห้องน้ำที่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงตำบลช่อแฮอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่สามารถทำบุญโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารที่โชว์ไว้แล้วที่หน้าจอนี้ได้ตามกำลังศรัทธาท่านใดมีความประสงค์ต้องการใบอนุโมทนาบัตรก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะในมหาเบอร์โทรศัพท์ที่ที่โชว์ไว้เรียบร้อยแล้วขอทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ ขออนุโมทนาขอเจริญพร